ลมหนาวพัดโชยมาจากทางทิศเหนือ กลิ่นอายของความเย็นเยือกประปนมากับกลิ่นดินชื้นหลังฝนตก เป็นสัญญาณเตือนว่าฤดูหนาวกำลังคืบคลานเข้ามาสู่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในแดนอีสาน ที่แห่งนี้มีชื่อว่าบ้านโคกโพ เป็นหมู่บ้านที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่ง คือความผูกพันกับประเพณีโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญหลวงหรืองานบุญผีตาโขน ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี แต่สำหรับคนในหมู่บ้านโคกโพ ไม่ใช่แค่เทศกาลสนุกสนาน แต่คือตำนานหลอนที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคน ทุกครั้งที่ถึงช่วงเวลาของบุญหลวง บรรยากาศในหมู่บ้านจะเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด ผู้คนจะเริ่มพูดถึงตำนานของตาป่า ผีที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึกรอบหมู่บ้าน ตาป่าเป็นผีที่ว่ากันว่าน่ากลัวที่สุดในบรรดาผีทั้งปวง ไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตาที่บิดเบี้ยว แต่มันคือความอาฆาตแค้นที่ฝังลึก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในช่วงที่หมู่บ้านโคกโพยังเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ที่อาศัยการทำไร่ทำนาเป็นหลัก มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคำมี เขาเป็นคนหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานสูง และมีความฝันอยากรวยทางลัด เขาไม่ชอบการทำงานหนักเหมือนคนอื่นในหมู่บ้าน วันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องเล่าจากพรานเก่าว่า ในป่าลึกมีสมบัติซ่อนอยู่ เป็นสมบัติของขุนนางโบราณที่ถูกฝังไว้เพื่อหลีกหนีภัยสงคราม คำมีไม่รอช้า เขาจึงเตรียมอุปกรณ์และออกเดินทางเข้าป่าลึกเพียงลำพัง แม้จะมีคำเตือนจากผู้ใหญ่บ้านถึงอันตรายในป่า แต่เขาก็ไม่เคยใส่ใจ เขาเดินป่าไปหลายวัน จนกระทั่งพบกับร่องรอยที่น่าจะนำไปสู่สมบัติที่เขาตามหา ระหว่างทางเขาได้พบกับกระท่อมร้างหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่พักของใครบางคนเก่าก่อน แต่กลับมีกลิ่นอายประหลาด และมีข้าวของเครื่องใช้ที่ดูเก่าแก่มาก คำมีเดินเข้าไปสำรวจภายในอย่างไม่กลัว เขาพบว่ากระท่อมหลังนี้เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง และมีรูปปั้นประหลาดแกะสลักจากไม้ที่ดูน่าขนลุก ในมุมหนึ่งของกระท่อมมีบันทึกโบราณเขียนด้วยภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่มีภาพวาดประกอบที่แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมบางอย่างที่ดูน่าสะพรึงกลัว ขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับการสำรวจนั่นเอง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากนอกกระท่อม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงเหมือนคนเดินที่ดังมาจากทิศทางที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ด้วยความอยากรู้ เขาจึงแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเยียบ เขาเห็นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่กำลังยืนนิ่งอยู่ตรงหน้ากระท่อม มันมีรูปร่างคล้ายคน แต่สูงใหญ่กว่าคนธรรมดาหลายเท่า และดูเหมือนว่ามันจะกำลังจับจ้องมาที่กระท่อมหลังนี้ คำมีตกใจมาก เขาจึงรีบซ่อนตัวอยู่ในมุมที่มืดที่สุดของกระท่อม และภาวนาขอให้สิ่งนั้นออกไป เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงกระซิบกระซาบที่ฟังไม่เป็นภาษา เสียงนั้นดังมาจากทิศทางที่เขาซ่อนตัวอยู่ คำมีหลับตาปี พยายามจะไม่หายใจ เขาได้กลิ่นสาบสางของสิ่งนั้นที่แทรกซึมเข้ามาในกระท่อม เวลาผ่านไปเนิ่นนาน เขากล้าที่จะลืมตาขึ้นมามองอีกครั้ง เงาดำทะมึนนั้นก็หายไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว คำมีตัดสินใจว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เขาจะอยู่ เขาจึงรีบออกจากกระท่อมและวิ่งหนีออกมาจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต เขาไม่เคยพบสมบัติที่เขาตามหา แต่สิ่งที่เขาได้รับคือความกลัวที่ฝังอยู่ในจิตใจ หลังจากวันนั้นคำมีก็เปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนหวาดระแวง ไม่กล้าเข้าป่า และมักจะพึมพำถึงตาป่าอยู่เสมอ เขาเล่าเรื่องที่เขาเจอให้คนในหมู่บ้านฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ พวกเขาคิดว่าเขาเสียสติไปแล้ว หรืออาจจะเจออะไรที่ทำให้เขากลัวจนหลอนไปเอง แต่แล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เมื่อถึงช่วงใกล้บุญหลวง คนในหมู่บ้านเริ่มพบเจอเรื่องราวประหลาดหลายอย่าง บางคนบอกว่าเห็นเงาดำทะมึนเดินวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้านในตอนกลางคืน บางคนได้ยินเสียงกระซิบกระซาบที่น่าขนลุกดังมาจากทิศทางของป่า ลูกหลานที่ออกไปเล่นนอกบ้านในตอนค่ำก็มักจะกลับมาตัวสั่นงันงก เล่าว่าเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ปีต่อมาในช่วงงานบุญผีตาโขนครั้งหนึ่ง ได้มีคณะหมอลำจากต่างจังหวัดมาทำการแสดงในหมู่บ้าน ขณะที่หมอลำกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนาน จู่ๆไฟที่ส่องเวทีก็ดับวูบไปทั้งลานกว้าง บรรยากาศก็ตกอยู่ในความมืดมิด ท่ามกลางเสียงโห่ร้องตกใจของผู้คน ได้ยินเสียงฝีเท้าจำนวนมากกำลังวิ่งเข้ามาบนเวที แต่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของคนธรรมดา มันดังเหมือนกับว่ามีใครกำลังลากบางสิ่งบางอย่างที่หนักอึ้งตามมาด้วย ทันใดนั้นเอง เงาดำทะมึนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนเวที โดยไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไร มันไม่ใช่เงาของมนุษย์ แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยวและน่าเกลียดน่ากลัวกว่าที่ใครเคยจินตนาการได้ เงานั่นค่อยๆ เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับว่ามันกำลังสำรวจผู้คนในงาน ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของผู้คน
มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมา มันเป็นเสียงแหบพร่า เหมือนกับเสียงของคนแก่ที่กำลังกระแอมไอ แต่เต็มไปด้วยความอำมหิต เสียงนั้นดังมาจากเงาที่ปรากฏอยู่บนเวที มันไม่ใช่คำพูด แต่เป็นเสียงที่ทำให้เลือดในกายทุกคนเย็นเยียบ จากวันนั้นเรื่องเล่าของตาป่าก็ยิ่งแพร่หลายไปทั่ว ผู้คนเริ่มเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริง และมันกำลังตามรอยความโลภของคำมี และแล้ววันแห่งบุญหลวงก็มาถึงอีกครั้ง ผู้คนในหมู่บ้านโคกโพเตรียมตัวจัดเตรียมงานบินอย่างเช่นทุกปี แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป ทุกคนมีความรู้สึกที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน คือความหวาดระแวงและความกังวล ในวันแรกของการจัดงาน ชาวบ้านได้นำเอาหน้ากากผีตาโขนที่ทำขึ้นอย่างประณีตมาสวมใส่ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ และขับไล่สิ่งชั่วร้าย แต่ปีนี้มีหน้ากากผีตาโขนอันหนึ่งที่แปลกไป มันมีรูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ และดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่แปลกประหลาด หน้ากากชิ้นนี้ถูกทำขึ้นโดยชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อบุญเกิด ซึ่งเป็นลูกหลานของคำมี บุญเกิดเป็นคนหนุ่มที่เก็บตัวและไม่ค่อยมีเพื่อน เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการอ่านหนังสือโบราณ และมักจะพูดถึงเรื่องลี้ลับอยู่เสมอ เขาอ้างว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบกระซาบจากป่า และเสียงนั้นได้บอกให้เขาสร้างหน้ากากชิ้นนี้ขึ้นมา ในวันแห่ผีตาโขน เมื่อขบวนแห่เคลื่อนตัวไปตามถนน เสียงกลอง เสียงแตร และเสียงดนตรีดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้าน หน้ากากผีตาโขนจำนวนมากถูกชูขึ้นสูง ท่ามกลางผู้คนที่ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความสนุกสนาน แต่เมื่อขบวนแห่เคลื่อนผ่านไปยังบริเวณใกล้กับป่าที่ติดกับหมู่บ้าน บรรยากาศก็พลันเปลี่ยนไป จู่ๆท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มลงอย่างผิดปกติ ลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ต้นไม้ริมทางโค่นล้มระเนระนาด เสียงกึกก้องที่ดังมาแต่ไกลทำให้ผู้คนในขบวนต้องหยุดชะงัก จากชายป่าที่มืดมิด ปรากฏเงาดำทะมึนขนาดใหญ่กำลังเดินออกมาอย่างช้าๆ มันมีความสูงใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ รูปร่างของมันบิดเบี้ยวผิดส่วน และดูเหมือนจะสวมใส่สิ่งที่คล้ายกับเครื่องแต่งกายของผีตาโขน แต่กลับดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวกว่าสิ่งใด ๆ ที่ใครเคยเห็น เงานั่นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขบวนแห่ เสียงฝีเท้าของมันดังเหมือนกับเสียงก้อนหินขนาดใหญ่กำลังกลิ้งมา เสียงกระซิบกระซาบที่ดังมาจากเงาทำให้ผู้คนในขบวนตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างที่สุด บุญเกิดซึ่งสวมหน้ากากผีตาโขนอันประหลาดก็พลันยืนนิ่ง เขาหันหน้าไปทางเงาดำทะมึนนั้น ราวกับว่าเขากำลังสื่อสารกัน ทันใดนั้นเอง เงาดำทะมึนก็ยื่นแขนยาวเหยียดออกไป และคว้าเอาหน้ากากผีตาโขนของบุญเกิดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อหน้ากากของบุญเกิดถูกคว้าไป ร่างของบุญเกิดก็พลันทรุดลงกับพื้นทันที เขาเหมือนจะไร้ซึ่งวิญญาณ เงาดำทะมึนนั้นเงยหน้าขึ้นมองผู้คนในขบวน ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน มันมีดวงตาที่เรืองแสงสีแดงฉาน ราวกับว่ามันจะเผาไหม้ทุกสรรพสิ่ง เสียงหัวเราะที่แหบพร่าและเต็มไปด้วยความอำมหิต ดังสะท้อนไปทั่วบริเวณ ราวกับว่ามันกำลังเยาะเย้ยผู้คน บรรยากาศแห่งความสนุกสนานของงานบุญผีตาโขน ได้แปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วทิศ และนับตั้งแต่วันนั้น ตำนานของตาป่าที่มาพร้อมกับงานบุญผีตาโขน ก็ยิ่งฝังแน่นในจิตใจของผู้คนในหมู่บ้านโคกโพ ทุกครั้งที่ถึงช่วงบุญหลวง บรรยากาศในหมู่บ้านจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผู้คนจะคอยเฝ้าระวังและไม่กล้าที่จะออกไปนอกบ้านในตอนกลางคืน ตำนานตาป่าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าขาน แต่เป็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่เตือนใจถึงผลของการกระทำที่เกิดจากความโลภและความล้ำเส้นของธรรมชาติ และทุกปีเมื่อลมหนาวพัดมาเยือนพร้อมกับกลิ่นอายของบุญหลวง ชาวบ้านโคกโพก็จะยังคงได้ยินเสียงกระซิบกระซาบแผ่วเบาจากชายป่า เสียงที่เตือนว่าตาป่ายังคงเฝ้ารออยู่เสมอ บางทีในคืนที่ฟ้ามืดสนิทและไร้ซึ่งแสงดาว ผู้คนในหมู่บ้านอาจจะยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากป่า เสียงที่เหมือนกับว่ามีใครกำลังลากบางสิ่งบางอย่างที่หนักอึ้งตามมาด้วย และเงาดำทะมึนที่บิดเบี้ยวอาจจะยังคงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เพื่อทวงคืนในสิ่งที่มันต้องการ ตำนานผีตาโขนอีสานไม่ได้เป็นเพียงเทศกาล แต่คือเรื่องหลอนที่สืบทอดกันมา เพื่อเตือนให้ผู้คนระลึกถึงความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในผืนป่าลึก และความอาฆาตแค้นที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา